สวัสดีครับ ผมแพทริค 尹浩宇นะครับผมฮัลโหลฮัลโหล大家好
เป็นไงบ้างวันนี้ ได้กลับมาเขาดาวน์ที่ไทยเนาะเป็นปีแรกเลยไหม
วันนี้ วันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาเขาน์ดาวน์ที่ที่ไทยนะครับ แล้วก็มีเอ่อ stage ใหญ่ ๆ ของ Central World ที่สามารถเข้ามาร่วมสนุกกับทุกคนได้ครับ ใช่ ดีใจมากๆเลยครับผมแล้วก็ตื่นเต้นด้วย เพราะว่าเห็นว่ามีทุกคนมารอที่นี่เยอะมากเลยครับ ใช่
เตรียมตัวยังไงบ้างคะวันนี้
เตรียมตัวยังไงบ้างเหรอเอ่อด้วยความที่ก่อนหน้านี้คือแพทเอ่อเรียนช่วงนี้ก็คือมหาลัยต้องเรียนเยอะมากใช่ก็เลยบอกว่าเวลาเตรียมตัวน้อยมากเลยแต่ว่าเอ่อแพทก็พยายามที่จะเอ่อซ้อมอยู่ที่จีนด้วยแล้วก็มาเมื่อวานมาถึงไทยตอนตีไหนนะแล้วก็เมื่อวานก็แบบไม่ใช่เมื่อวานสิวันก่อนมาถึงที่ไทยแล้วก็เอ่อเริ่มซ้อมตั้งแต่เมื่อวานครับใช่
แฟนๆเองก็ไปต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเลยวันที่เรามากลับกลับมาไทย
อะไรนะครับโทษ
แฟนๆไปรับเราที่สนามบินด้วยเป็นยังไงบ้าง
เอ่อรู้สึกดีใจมากๆรู้สึกว่าทุกคนแบบน่าจะเหนื่อยกันมากๆเลยเพราะว่าตอนนั้นดึกมากๆเลยครับใช่แต่ว่าขอบคุณมากที่มารับกันแล้วก็หวังว่าทุกคนวันนี้เนี่ยมากันแล้วแล้วก็สนุกไปด้วยกันได้ครับแพทเตรียมโชว์พิเศษให้กับทุกคนแล้วครับ
อืมมีเพลงอะไรมาฝากแฟนๆชาวไทยบ้างคะ
วันนี้นี่มีเพลงเอ่อเอ๊ะอันนี้มันจะ on air ก่อนขึ้น stage เปล่า
ไม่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 
เอ่อวันนี้มีเพลงเอ่อ All of the Lights ครับผมใช่แล้วก็มีเพลง Beauty and the Beat ครับแล้วก็เอ่อมีเพลงเอ่อ Lucky Strike ครับผมใช่เพราะว่าคิดว่าเพลง Lucky Strike นี่เหมาะกับปี สองพันยี่สิบสาม มากๆแล้วก็อยากให้เอาเพลงนี้อยากจะบอกทุกคนว่าขอให้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ทุกคน Lucky แล้วก็โชคดีกันทุกคนครับ
แล้วมีเพลงไทยบ้างไหมคะหรือว่าเป็นเพลง
วันนี้ไม่มีเพลงไทยครับแต่ว่าวันนี้เรามาแบบมีเพลงอังกฤษสามเพลงครับใช่
งานเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
งานหมายถึงว่างานเพลงใช่ไหม
งานงานงานของเรา
เออช่วงนี้แพทก็คือโฟกัสเรื่องเรียนเป็นส่วนใหญ่อะครับเพราะว่าช่วงนี้มหาลัยอาจจะมีสอบเยอะนิดหนึ่งใช่แต่ว่าก็เอ่อจะมีงานเร็วๆนี้ครับผมใช่แต่ว่าเป็นงานอะไรก็อุบๆไว้ก่อนครับ
ปีนี้เหมือนเราได้กลับไทยค่อนข้างบ่อยเนาะเป็นยังไงบ้าง
คิดถึงทุกคนครับก็เลยต้องกลับมาบ่อยๆครับใช่ดีใจมากๆครับแล้วก็ได้มาหาเอ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็มาหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ
อ่าแล้วที่ผ่านมาเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยกับแฟนมีตกับแฟนๆเนาะ
อืม
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศดีมากๆเลยครับผมสนุกมากๆแล้วก็เป็นวันเกิดที่อบอุ่นมากๆครับใช่แล้วก็วันนี้ได้มาปีใหม่กับทุกคนก็ดีใจมากๆเหมือนกันครับ
งานแล้วงานในปีหน้าล่ะคะจะมีโอกาสกลับมาทำงานที่ไทยบ้างไหม
อันนี้คิดว่าน่าจะมีตอนไหนเราก็ไม่รู้ก็ทุกคนรอติดตามได้เลยครับ <chuckles>
กลับจะกลับไทยเยอะขึ้นบ้างไหม
เอ่อยังไม่ทราบเหมือนกันครับหวังว่าจะได้กลับมาบ่อยๆครับ
อืม เห็นว่าก่อนหน้านี้ที่เราอ่ามา fan meet ที่ไทยเงี้ยก็ได้
อืม
ใช้เพลงของพี่บิวกิ้นด้วย
อืม
มีโอกาสได้คุยกับพี่บิวกิ้นบ้างยัง
เมื่อกี้แอบเห็นพี่เขาแล้วผมก็แบบว่ารีบไปหวัดดีเลยแต่ว่าใช่ใช่ก็เห็นแล้วตอนนี้พี่เขาก็อยู่บน stage ด้วยอ๋อแล้วก็เพลงพี่เขาเพราะมากๆเลยครับ
เออเป็นยังไงบ้างคะได้เจอตัวตัวจริงพี่เขาแล้ว
พี่เขาน่ารักมากเลยครับใช่เมื่อกี้แบบว่าได้ไปหวัดดีพี่เขา
อืมแล้วเราเราเราความรู้สึกเป็นไงว่าได้เจอได้เจอพี่ตัวจริงด้วยแล้วก็ได้เห็น stage พี่เขาด้วย
ก็รู้สึกว่า stage พี่เขาแล้วก็เพลงพี่เขาเพราะมากๆครับแล้วก็ทุกคนต้องไปฟังกันเยอะๆอ๋อ
อ่า มาถึงเรื่องของอ่า
รายการช่วง
ช่วงรายการช่วงเอเชีย
ช่วงเอเชีย
อืม
ที่เราเองก็เป็นรุ่นพี่ด้วย แล้วตอนนี้ก็มีออดิชั่นที่ไทย เราได้มีโอกาสได้ดูบ้างบ้างไหม
เอ่อช่วงเอเชียน่าจะยังไม่ได้ on air ป่ะครับแต่ว่า
แต่ว่ามีโอกาสที่เราในฐานะรุ่นพี่เนี่ย จะได้มาร่วมงานหรือว่าร่วมทำ stage กับน้องๆไหมคะ
อันนี้ต้องรอติดตามครับอันนี้แพทก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเอ่อคิดว่าทุกคนคิดว่าน้องๆเอ้ยไม่ใช่น้องๆสิพี่ๆน้องๆที่ช่วงเอเชียน่าจะเอ่อสนุกกันมากๆแล้วก็เอ่อถ้ามีโอกาสก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกัน
ในฐานะที่เราเองเป็นรุ่นพี่ มีอะไรอยากแนะนำน้องๆไหมคะ
แน่นอนว่าอยากให้ทุกคนก็คือสนุกไปกับรายการด้วยแล้วก็เอ่อ happy กับมันแล้วก็ enjoy ก็พอครับ
จากที่เปิดตัว mentor มา เห็นพี่เนเน่เองก็เป็น mentor ในนั้น เราคิดว่าเขาจะเป็นคนแบบไหนคะ
อ๋อ คิดพี่เนเน่จะเป็นคนแบบไหนหรอก็คือคิดว่าพี่เน่น่าจะเป็นคนแบบน่ารักมากๆเหมือนเหมือนที่เหมือนที่ตอนที่แพทไปร่วมรายการช่วงที่ที่จีนด้วยครับใช่
อ่าฮะ ฮะ แต่พี่เนเน่ดุไหมคะตัวจริงพี่เนเน่ดุไหม
พี่เนเน่ดุไหมอะพี่เนเน่ไม่ไม่ดุครับพี่เนเน่น่ารักมาก
อ่าปีใหม่ปีปีใหม่ปีใหม่แล้วอวยพรปีใหม่
อยากให้อวยพร
ครับผมสำหรับปีใหม่
แฟนๆนิดนึงค่ะ
สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เอ่อ enjoy ไปกับทุกๆวันแล้วก็ใครเรียนก็ตั้งใจเรียนใครทำงานก็ตั้งใจทำงานนะครับสู้ไปด้วยกันแล้วก็เอ่อ Happy New Year ทุกคนนะครับผม
ขอให้ inter fan ด้วยค่ะ
新年快乐
inter fan กับแฟนๆครับ
ให้อวยพร
อะไรนะ
ถึง
inter fan หน่อยค่ะ
เปิด inter fan ด้วย
Inter fan
ให้อวยพร inter fan ด้วยภาษาอังกฤษ
Inter fan ใช่ไหมครับอ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค Um, well, I hope everyone has a beautiful twenty twenty-four, and I wish you guys a happy new year, good health, and I hope you guys all are happy. 呃，祝大家新年快乐！希望大家就是开开心心，然后每天可以就是呃完成自己的梦想。呃，对，新年快乐！